สวัสดีจ้า ทำกินง่ายๆ สไตล์แตนมาแล้วจ้า วันนี้แตนมีเมนูหมูสามชั้นผัดพริกหยวกนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอากระเทียมมาเจียวให้หอมเลยจ้า พอกระเทียมหอมดีแล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นที่เราหั่นลงไปเลยจ้า ผัดให้หมูสุกเลยนะคะ ใส่พริกหยวกกับหอมหัวใหญ่ลงไปผัดเลยจ้า เดี๋ยวแตนก็จะปรุงเลยนะ ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัวจ้า ใส่น้ำปลา ใส่น้ำมันหอยจ้า ใส่ซีอิ๊วขาว ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า ผัดให้พริกกับหอมหัวใหญ่สุกเลยนะคะ นี่จ้า น่าทานไหมคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้แตนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แตนด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ